รม.กันหน่อย คือจริงๆโผครม.ค่อนข้างนิ่ง แต่วันนี้ที่ฮือฮาก็คือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็น CEO ของบริษัทดุสิตธานีจำกัด ว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
คือเมื่อวานมันมีข่าวว่า
หลุดโผตูน
แล้ววันนี้คุณศุภจีก็เลยมาที่พรรคซะเลย
แล้วนี่ฮะ ชุดน้ำเงินทั้งชุดฮะ
ค่ะ
มาถึงเปิดตัวออกมา ไหว้แล้วว่าอีกคือสืบเนื่องจากว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกด้วยนะครับ ก็ต้องยอมรับตรงนี้แล้วก็นักข่าวก็อยากจะได้ภาพกันลองดูบรรยากาศตอนเข้ามาซะหน่อย
สวยครับสวยครับโอเค เปิด เปิด เปิดครับเปิด ท่านครับ ท่านครับทางนี้ทีครับ ได้ไหมได้โอเค สวยครับสวยครับ มา โอเคครับสวยครับเดินเลยครับต่อนิดนึงนะต่อนะนิดนึงนะต่อนิดนึงนะเปิดทางครับต่อนิดนึงนะ
ไหนใครว่าหลุดโผมาซะเลย แล้วคุณผู้ชมต้องยอมรับจริงๆว่าตั้งแต่วันแรกที่ชื่อของคุณศุภจีออกมาว่าเป็นว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเสียงชื่นชมค่อนข้างเยอะตามมาด้วยความคาดหวังในผลงานของคุณศุภจีนะครับคุณศุภจีสุธรรมพันธ์นั้นเป็นกรรมการบริหารและเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทดุสิตธานี ถูกจับตาในฐานะผู้บริหารหญิงแถวหน้าของเมืองไทยคุณศุภจีเนี่ยมีบทบาทสำคัญทางธุรกิจหลายตำแหน่งนอกจากในเครือของดุสิตธานีแล้วก็จะไปมีบทบาทเป็นกรรมการกำกับความเสี่ยงของบมจ.ธนาคารกสิกรไทย เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ เป็นกรรมการอำนวยการสมาคมจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยอันนี้ยกตัวอย่าง เต็มไปด้วยความคาดหวังเลย คุณศุภจีวันนี้มาหารือกับคุณอนุทินแล้วก็พร้อมกับคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสว่าที่รองนายกและรัฐมนตรีคลังด้วย นี่ก็ปรากฏเป็นภาพนี้3คนพร้อมกันแล้วหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีอนุทินลงมาให้สัมภาษณ์เปิดตัวคุณศุภจีเลย ที่เชิญคุณศุภจีมาวันนี้เพื่อเรามาทำความเข้าใจกัน เรามาหารือกันเรื่องนโยบายที่เราต้องดำเนินการในระยะเวลาสั้นที่เรามีอยู่มันต้องเป็นประโยชน์สูงสุด คุณอนุทินนายกบอกว่าคุณศุภจีเนี่ยเขาไม่ใช่นักธุรกิจนะเขาเป็นนักบริหารมืออาชีพ ถือว่าเขาคือผู้เสียสละอย่างมาก เราต้องเชื่อมั่นเขา
ผมและท่าน เอกนิตินะครับก็ได้เชิญ คุณศุภจีสุธรรมพันธุ์นะครับมาหารือกัน แล้วก็ได้เชิญให้ท่านมาช่วยงานรัฐบาล ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่ง เราก็ได้ทำความเข้าใจกัน ได้หารือกันเรื่องนโยบายที่เราต้องทำ ในเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับว่าทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับ ประเทศ คุณศุภจีไม่ใช่นักธุรกิจ แต่คุณศุภจีเป็นนักบริหารมืออาชีพขอให้เราได้ เชื่อมั่นว่าท่าน ก็มีความเสียสละมากนะท่าน ผมว่าทิ้งเงินเดือน รายได้ต้องเท่าไหร่เป็นกรรมการตั้งกี่บริษัทไม่ต้องห่วงครับ รัฐบาลผม อำนาจเต็มอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานนะครับ ผมมีแต่ นโยบาย ตั้งเป้าถามว่ามีธงไหมมี ธงก็คือประเทศไทยต้อง เดินก้าวหน้าไปด้วยความมั่นคงนะครับ
แล้วที่สุดคุณศุภจีให้สัมภาษณ์เป็นครั้งแรกครับคุณผู้ชมก็นอกจากความทุ่มเทที่ตั้งใจจะทำงานแล้วทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้ว คือ มีธงเดียวกันกับท่านนายกนั่นก็คือประโยชน์ของประเทศสูงที่สุด เสียงชื่นชม ความคาดหวังต่างๆถือเป็นกำลังใจ ยิ่งทำให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้นที่จะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวัง
ก็มีความตั้งใจอย่างที่ท่านนายกได้พูดไปแล้วนะคะว่าระยะเวลาสั้นๆนี้เป็นระยะเวลาที่มีความท้าทายแล้วก็มีความสำคัญมากประเทศเราต้องเดินไปข้างหน้าไม่ว่าจะระยะเวลาสั้นแค่ไหน ดิฉันในฐานะที่ได้มีโอกาสได้ทำงานมาหลากหลายรวมถึงงานระหว่างประเทศมาด้วยเช่นกันตั้งใจจะนำเอาประสบการณ์ความสามารถที่มีอยู่ทั้งหมดมาทุ่มเทให้ในระยะเวลาสั้นๆนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งมีธงเดียวกันกับท่านนายกก็คือทำประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศชาติแล้วก็พี่น้องประชาชนให้ได้อย่างเต็มที่เต็มความสามารถค่ะ
เป็นการบ้านที่หนักไหมครับที่ต้องเข้ามาในช่วงเศรษฐกิจของประเทศเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นความท้าทายค่ะแต่ว่าเราก็มีความตั้งใจที่จะสามารถทำได้เราคงทำไม่ได้ทุกอย่างนะคะแต่ว่าเราจะเลือกสิ่งที่ทำแล้วเกิดผลกระทบอย่างดีที่สุดในระยะเวลาที่เรามีอยู่ให้ได้มากที่สุดค่ะ
ระยะเร่งด่วนที่จะทำเรื่องอะไรก่อนครับผมเพราะมีเรื่องสหรัฐเรื่องหลายๆอย่าง
ตรงนี้ขออนุญาตนะคะเพราะว่ายังไม่ได้รับโปรดเกล้าเลยค่ะแล้วก็ต้องรอท่านนายกด้วยในเรื่องของภาพใหญ่เพราะว่ารัฐมนตรีทุกคนนะคะคงต้องรอดูว่านโยบายหลักของเราภายใต้การนำของท่านนายกเนี่ยเป็นอะไรและเรามีหน้าที่ที่จะเสริมด้วยเป้าประสงค์เดียวกันคือทำประโยชน์สูงสุดให้ประเทศดังนั้นขออนุญาตยังไม่พูดเรื่องว่าจะทำอะไรก่อนหลังนะคะ
แล้วหลังจากนั้นเหมือนจะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับทั้ง3ท่านเลยทั้งว่าที่คลังคุณเอกนิติว่าที่พาณิชย์คุณศุภจีและท่านนายกต้องไปรับประทานเค้กส้มกันครับที่ร้านกาแฟจาริสต้านะครับ
ค่ะ
ภายในพรรคภูมิใจไทย
ใครมาก็ต้องทานเค้กส้มจริงๆนี่น่าจะตั้งใจแล้วล่ะค่ะ
ทานเค้กส้มครับ แล้วนี่สักพักหนึ่งคุณสันติก็เข้ามาสมทบด้วยนะดูบรรยากาศกันหน่อย
โอเคพี่ขอบคุณครับพี่ขอนะครับพี่ขอบคุณครับ โอเค ข่าวเย็นก็จะเข้าแล้วเนี่ย ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับโอเคครับพี่ขอบคุณครับ โอเค
รับประทานเค้กส้ม เอาจริงๆวันนี้ที่พรรค